วาสนาสิได้แต่เฮ็ดอันนี้บ่หนุ่ยเอ้ยเฮ็ดอื่นคือบ่เห็นเลยนี่เฮ็ดเมาบ่นี่เฮ็ดเมาเฮ็ดตัวนี้แทนนะจ๊ะเห็นอีกแล้วพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะคะ
อืม
คลิปมื้อนี้เป็นคลิปประจำวันที่
โอ้
สิบแปดกรกฎาคม
ตัวต้นนี้สิ้นแล้ว
พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ
ต้นนี้
เขาดงเขาป่าคือเก่าละค่ะ ไปหาเบิงเห็ด ไปหาจอบเบิงว่ามีเห็ดอีหยังออกแน่ไปเบิงค่ะว่าหนุ่ยสิหมานบ่หมานไป
ผงหวานพี่น้อง มา ได้ไหมฟัง เห็ดผงหวานคือมีดอกเดียวว่างนะโอ้ยจะแม่นดีหาอยู่เขาไข่แล้วค่ะเขาไข่เหลืองเขาไข่เขียวงามนานอีกแล้ว <laughs> บ้านบ้านแต่ว่าเป็นหยังมันก็อืมต่ออีกแล้วเอ้ยเอ้ยโอ้ยแข็งเฮ้ยออกอะไรวะนี่กำลังจุ่มๆเลยพอของแซ่บปอดเป็นหมูเลยกระทำหมูแล้วเว้ยนั่นน่ะหนึ่งดอกสองดอกแล้วก็เกิดใหม่พี่น้องเห็ดผึ่งหวานอุ้ยมึงมึงมึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะระเบียบใหม่ก่อนเด้อค่ะขออนุญาตก่อนมันแดดซองเนี่ยเด้อเอาถ่ายรูปจังไดนี่เอาเอาตัวนุ้ยเอาตัวนุ้ยนี่ค่ะมาแล้วค่ะมาแล้วนั่นอีกดอกนึงพี่น้องอุ้ยพี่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 สองดอกสองดอกสองดอกโอ้ยยุงคบตายุงคบตาเอาเอาละเด้อค่ะเก็บแล้วนะจ๊ะนี่อู้ยดอกหน่อยนี่ก็มีดอกหน่อยนี่ถ่ายไงก่อนที่ถั่วมึงค่ะพี่น้องอีกหนึ่งดอกใส่กระตาก่อนดอกหน่อยหน่อยแห้งๆก็เจ้าไว้มืออื่นเด้อนี่ปิดไว้อุ้ยนี่อีกดอกหนึ่งพี่น้องอุ้ยเห็ดผึ่งเขาเห็ดผึ่งเขากำตัวนี้เห็ดผึ่งหวานเด้อค่ะนี่ดอกหนึ่งพี่น้องเออดอกกำลังงามๆเลยยังบ่เห็นยะนี่นี่สองดอกพี่น้องอ๋อที่โตเห็นบ่เห็นบ่นี่หนึ่งดอก <laughs> หนึ่งดอกพี่น้องอ๋อนั่นอีกหนึ่งดอกถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนเออนี่ พออีกดอกหนึ่งแล้วพี่น้อง ใบใหม่มันบังไว้อยู่แนมบ่เห็น ใกล้ๆกันนี่แหละนี่ นี่เห็นว่านี่ นะ ยิบงามคัก เอา ไป อีกแล้ว พออีกแล้วพี่น้อง อี ม่วนแต่ว่า มีอีกบ่วะ พี่น้อง อีกดอกนึงพี่น้อง เอ้าเขาแป้งแข็ง บ่เอา เห็ดปวกดอกเดียวพี่น้อง นี่ ดอกใหญ่
กลับมาบ้านแล้วค่ะพี่น้อง ตอนนี้กับพ่อใหญ่จัดเปิดแล้วก็ขอแม่กินเค้กเด้อค่ะแม่หนุ่ยก็เอาเค้กให้ นี่ค่ะ คือสิอยากกินแห้งแหละพอเห็นว่าตั้งแต่เมื่อวานก่อนนะคะ
อร่อยไหมลูก
ว่าแม่กินเค้กกินเค้กเขาว่า
อยากกินนานแล้วใช่ไหมเค้กเนี่ย
แม่หนุ่ยก็เลยไปซื้อเค้กในเซเว่นมาให้ก่อนนึงค่ะ
อืม
ไปเบิ่งเพิ่นกินค่ะ ว่าเป็นตาแซ่บปานใด
กินดีๆ เช็ดปากด้วย
อืมพ่อใหญ่เอ้ย
วันนี้ได้กินขนมหวาน นี่กินอะไร
เวลาเมนูเย็นล่ะค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิใส่กระทะไฟฟ้าคือเก่าเด้อค่ะ ตามประสาคนขี้คร้านค่ะมื้อนี้ขี้คร้านดังไฟบ่มีคนดัง นี่คือเครื่องปรุงนะคะ เมนูของเฮามื้อนี้ตามออเดอร์ตาทองค่ะเฮ็ดให้ลาวเพราะว่าเราเบิ่งลูกให้เด้อค่ะ
ดูไหม
ซุปหน่อไม้หรือว่ายำหน่อไม้สไตล์นายทองเด้อค่ะ ไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดของหนุ่ยค่ะ ไปค่ะอันดับแรกเลยกะน้ำยานางค่ะ นี่คือน้ำยานางนะคะแล้วก็เอา หน่อไม้ที่เราต้มไว้เมื่อเช้าเนี่ยค่ะ ลงไปต้มกับน้ำยานางอีกรอบหนึ่ง นี่ รอน้ำเดือดค่ะพี่น้อง
ทั้งหมดตอนนี้วิชาคณิตมันมีมหนึ่งถึงทับอะไรถึงทับอะไร
ระวัง
เป่า
อะไร
เป่า
โอ้โอ้โอ้อย่างสกปรกเลยเอาออกมา
อุ้ยภาษาจีนก็แต่อย่าง
ทิ้งไปเลย
บ่ได้อยู่ทับสาม
ไม่ทิ้งทำไมอ่ะ วันนี้ทำไมดำจังไปทำอะไรมา ฮะ เออลูกชาย ถามกับบ่ตอบเว้ย แล้วรถมันก็จะพังสิลูก เอาไปทำแบบนั้นน่ะ ไหนลุกขึ้นยืนสิ ลุกขึ้นยืนให้ยายๆดูชุดหน่อยเร็ว ลุกขึ้น ลุกขึ้น stand up เดือดแล้วค่ะพี่น้อง เดือดแล้ว เดือดแล้วก็ปิดเตาสำหรับนี้ค่ะ ต้มไปอีกจักหน่อย ให้น้ำยานางเข้าไปในนี้มันสิได้นัวๆเด้อค่ะ ตัวนี้มันก็คือซุปหน่อไม้ทั่วๆไปนี่แหละพี่น้อง แต่ว่าตาเราชอบเอิ้นว่ายำ แล้วหนุ่ยเฮ็ดให้เรากินทุกเทื่อเราก็คิดว่าหนุ่ยยำ แล้วหนุ่ยก็เฮ็ดแบบเดียวกันกับสูตร ซุปหน่อไม้นี่ล่ะค่ะบ่มีหยัง ใส่หน่อไม้ลงไปเฮ็ดง่ายๆเลยค่ะบ่ต้องมีหยังแนวใดขั่ว หน่อไม้นี่ก็ใส่ลงไป เพิ่นว่าเพิ่นพาน้องจัดเปิดไปสับหน่อไม้ในสวนมาเด้อค่ะ แม่หนุ่ยว่าเออคือบ่ถ่ายท่าให้แม่ไปถ่ายแหน่เราก็ว่าเราหลงข้าวไปแล้วว่ะ จากนั้นก็ใส่ หอมแดงลงไปเลยค่ะ อืม ระวังแม่หนุ่ยเว้านี่ พ่อใหญ่จะเปิดแล้วก็เว้าแทรกขึ้นมานำเด้อค่ะ บีบบักนาวค่ะ เฮ็ดง่ายๆเด้อบ่ต้องเฮ็ดให้ยาก โอ้ย อุ๊ย ดับต่อไป น้ำปลาแดก ใส่น้อยๆก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวมันสิแก่ยากถ้ารสมัน อันนี้ไป พริกป่น ผงนัวค่ะ ข้าวคั่วค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วก็ นวด นวดนวดนวด อ้าวหาผู้ซิมได้ผู้เชี่ยวชาญในการซิมมาแล้วค่ะ สาวกหน่อไม้ อืม
แซ่บเฮ้ยค่ะพี่น้องแซ่บแซ่บ
อีหลีนะ
เจ้าค่ะ เผ็ดอะ เผ็ดกับเปรี้ยว
อุ้ย บักนั่นมันเฮ็ดหยังนั่น เออ
มันเป็นกาวลูก
<laughs> นั่นค่ะพี่น้องต่อไปก็สิใส่ผักลงไปแล้วเด้อค่ะ น้องอิงว่าโอเคแล้วเขาบอกว่าโอเคผ่านแล้ว ต่อไปก็ใส่ผักลงไป มีลูกโดดมันได้พี่น้อง เป็นอันว่าเสร็จ เรียบร้อยกินได้ เรียบร้อยค่ะ เอาข้าวเหนียวมาคุยเด้อ ใครอยากกินซุปหน่อไม้ ยำหน่อไม้ สูตรอีสานเฮาเด้อค่ะ ไปค่ะเดี๋ยวสิตักไปให้ตาแล้ว ใส่จานเก่านี่แหละค่ะ ใส่จานเก่านี่แหละนะ น้องเอ้ยสุดเท่านั้นล่ะค่ะ ตักลงไปให้ตามานี่ ใส่จานบางนึงนี่คือเอาไว้กินเจ้าของเด้อค่ะ ตัวนี้ก็จะลงไปให้ตาทองถุงก็ใหญ่ใหญ่ แม่น้องยิ่งขี่จักรยานลงไปให้ เอากับข้าวไปส่งตาไปขึ้นรถเลยไปแม่พาไป เอาเดิน ใส่รองเท้าไหม อืมพี่น้องใส่กางเกงยีนเบิดมือเลยมื้อนี้ เดี๋ยวใส่รองเท้าให้คุณชายก่อนเด้อค่ะพ่อใหญ่เอากับข้าวไปส่งตาล่ะค่ะ วันนี้ได้อะไร ซุปหน่อไม้พูดสิ เออ ไปคันนู้นดีกว่าคันยายดีกว่าไป เอา บอกตาด้วย ไหนตาอยู่ไหนอ่ะ บอกตาจีเอากับข้าวมาให้ เอากับข้าวมาให้เขาว่า ไปเดินเข้าไป ได้อะไร เอากับข้าวมาหากับข้าวกับเขาก่อนนี่
เอามาเอามา โอ้เก่งมาก เก่งมากเลยไม่ตา
หลังจากส่งกับข้าวตาเสร็จแล้วนะคะเราก็ขึ้นมากินอาหารของเราค่ะพี่น้อง โอ้จะแม่นคักเด้ สำหรับคลิปนี้ก็สิจบลงซ้ำนี้ละค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้ามื้ออื่นสาวหนุ่ยสิพาไปเฮ็ดบุญเด้อค่ะ เมืองพี่อิงอิง มื้ออื่นสิพาไปเฮ็ดบุญไปใส่บาตรสิพาไปนำกันเบิดซ่องนี่ล่ะค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะสวัสดีครับแน่พ่อใหญ่ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าพูดสิ อุ๊ยบักอันนี้ <laughs> กินหากหมาติจับ ให้เยอะเรากินให้เบิ่งเบิ่ง เขาสิไปอยู่เมืองนอกเด้อพี่น้อง เขาว่าเขาสิไปอยู่เมืองนอก เขาเลยหัดกินอาหารพวกนี้ไว้ อีบดูดว่าสัน อ่ากินแล้วก็คึกจังซี่ล่ะค่ะ